สวัสดีนะครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายหรือว่าเป็นเซลล์ประจำอยู่ที่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนนทบุรีนะเผื่อพี่ๆมาไม่ถูกโทรถามกันได้นะครับ 0939079070 วันนี้ทำไมมาแปลกถึงแนะนำตัวก่อนเพราะว่าพี่ๆเข้าใจผิดคิดว่าผมเป็นแค่คนรีวิวรถจริงๆแล้วผมเป็นเซลล์ด้วยนะครับสามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นแล้วก็การออกรถพร้อมตกแต่งได้นะวันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันที่มาแนะนำนะครับสำหรับคันนี้เป็น Isuzu MU-X 2.2 Active นะครับสีขาวมุกราคารวมค่าสีแล้วนะจะอยู่ที่ 1,206,000 บาทนะครับคันนี้ตกแต่งแบบ clean clean สบายๆดูแล้วสะอาดสะอ้านตานะครับแต่ว่ามีอีกหนึ่งจุดที่คันนี้เป็นคันแรกเลยที่ผมเพิ่งใส่แบบนี้เหมือนกันนะจะเป็นตรงจุดไหนเดี๋ยวผมมาบอกพี่ๆกัน สำหรับคันนี้นะครับอย่างที่บอกเป็นเน้นสาย clean clean นะด้านหน้าไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเยอะ เสริมในส่วนที่ต้องใช้อย่างเช่นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกติดตั้งเป็นไฟตัดหมอก LED นะครับติดตั้งให้ครบเรียบร้อยเข้าบล็อก ตรงรุ่นตามเดิมสวยงามนะครับเป็นแสงสีขาวรับกับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ของตัวเดิมๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านข้างตัวรถนะสำหรับคันนี้ หนึ่งจุดที่พิเศษที่ผมอยากจะแนะนำลูกค้าก็คือตัวล้อแม็ก พี่ลูกค้าบอกว่าคันนี้รถเดิมๆของ Active เนาะก็จะเป็นล้อ 17 นิ้วลูกค้าก็บอกงั้นเอาเป็นล้อ 17 นิ้วเหมือนเดิมแล้วกันก็จัดมาแต่ว่ารถเดิมที่ลูกค้าใช้เนี่ยก็เป็น ของยี่ห้อหนึ่งที่เป็นคู่แข่งกันโดยตรงแล้วกันคันนี้มาซื้อลองเปลี่ยนค่ายมาใช้ Isuzu ดูบ้างนะครับก็จัดเป็นทรงลุยๆแบบนี้นะครับล้อแม็ก 17 นิ้วนะเป็นงานแบรนด์ของ Lenso นะครับตัวนี้เป็นรุ่นซีซ่านะสี flat black หรือสีดำเงาดำด้านแบบนี้นะครับมาพร้อมกับยางสายโหดสายลุยตัวนี้ตัวจริงต้องรุ่นนี้นะครับ BF Goodrich นะครับตัวนี้เป็นตัว KO3 นะครับผลิตไทย ดอกโหดๆลุยๆแบบนี้ผ้าใบอาจจะไม่หนาเท่ากับของ อเมริกานะแต่ว่าลุยๆทนๆแน่นอนครับคันนี้แล้วก็ช่วงล่างความสูงเดิมมาตรฐานนะครับแต่ว่าจัดทรง เขาเรียกว่าจัดเสริมประสิทธิภาพเปลี่ยนโช้คทั้งหน้าทั้งหลังนะครับจะเป็นค่ายไหนไปไม่ได้นอกจาก Profender นะตัวนี้หน้าหลังเป็นรุ่น Monotube 2.0 นะครับไม่มี sub tank ราคาเบาๆนะเซ็ตโช้คพร้อมติดตั้งอยู่ที่ 19,150 บาทนะครับตัวนี้ ถ้าพี่ๆใช้รถ Isuzu MU-X อยู่แล้วรู้สึกว่ามันโยนนิ่มเกินไปออกทางย้วยเปลี่ยนไปใช้เซตนี้จบแน่นอนนะคันนี้อย่างที่บอกนะครับเน้น clean clean กระจกข้างยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่มเติมเห็นไหมเอ่ยตรงนี้เป็นตัวกล้องนะครับคันนี้มีติดตั้งกล้อง360องศารอบคันพร้อมเปลี่ยนจอ Android ด้วยนะเดี๋ยวผมพาดูภายในอีกทีด้านข้างไม่มีอะไรเสริมเพิ่มเติมมากมายนะครับมีติดตั้งตัวคิ้วกันสาดทั้ง4ประตู แล้วก็ติดเสริมการใช้งานด้วยฟิล์มใสเบ้ามือแล้วก็ฝาถังนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยบันไดข้างมีมาจากโรงงานอยู่แล้ว ด้านท้ายนะครับ เดิมๆอีกเช่นเคยนะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ไฟเบรกเดิมไฟเลี้ยวเดิมเป็น Full LED นะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมจัดการให้นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดเดิมๆจากตัวรถไม่มีมานะครับ แล้วก็คันนี้เดิมตัวรุ่น Active เนี่ยฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายแบบโช้คผ่อนแรงนะ คันนี้ติดตั้งตัวฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมกับระบบเตะเปิดให้ด้วย แรกๆ เราจะมีติดสติกเกอร์ไว้ให้นะครับ ว่าตำแหน่งเตะเปิดอยู่ตำแหน่งนี้ เราสามารถเตะได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดนิ่มๆแบบนี้ ตัวนี้เป็นงานประดับยนต์นะ แต่ว่าติดตั้งตรงรุ่นให้กับตัว Isuzu MU-X เรื่องการใช้งานหายห่วงนะ ผมบอกก่อนเพราะว่าตัวโช้คตัวนี้ออกแบบมาสำหรับรุ่น MU-X อยู่แล้ว แล้วก็ตัวฝาท้ายของเราเนี่ยเป็นวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักไม่มากนะครับ ใช้งานได้ยาวๆ สามารถเตะเปิดและเตะปิดได้ง่าย ๆ ได้เลย อย่างนี้ นิ่มนวลชวนฝัน นิ่มๆนะครับ เดิมๆ ถ้าตัวรถตัวรุ่น Elegant ขึ้นไปที่มีฝาท้ายไฟฟ้าเนาะก็จะเป็น step sensor เดินเข้าถอยออก แต่ว่าถ้าเราติดตั้งแบบนี้ก็เป็นเตะเปิดสามารถติดตั้งได้นะครับ และเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คันนี้เน้นโทนสีดำนะเบาะหนังเลือกเป็นเบาะหนังแบบไมโครไฟเบอร์นะครับ ก็คือเทียบกับเบาะหนัง Coolmax เนี่ยทำเป็นสไตล์ตัว RS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหมอนที่เราปักโลโก้ RS แล้วก็ตัว เบาะสไตล์การเย็บการเจาะรูตัวหนังนะครับ แบบเดียวกันเลยสวยๆ แบบนี้เบาะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยตะเข็บด้ายสีเทาแล้วก็สีเขียว lime green นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ ติดตั้งเพิ่มเติมไปนะครับ ก็จะเป็นตัว Push Start พร้อมกับตัวรีโมท keyless 2ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น push start ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ จะมีปลั๊กตรงรุ่นกับตัวที่พ่วงสายไฟเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบปลั๊กตรงรุ่นเลย สามารถใช้งานผ่านรีโมท2ตัวที่มีให้ แล้วก็ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ สามารถลงผ่านมือถือเพื่อกรณีลืม กุญแจหากุญแจไม่เจอเราสามารถสั่งงานผ่านตัวมือถือของเราได้นะครับ เชื่อมต่อกันผ่านบลูทูธนะ หน้าจอหลักเปลี่ยนหน้าจอ Android นะครับ เป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วยี่ห้อ Alpha นะ ตัวนี้เป็นตัวแรม 4 นะครับ ทัชลื่นๆ พร้อมกับโลโก้ 360 เป็นโลโก้ของตัว MU-X เลยนะ ตัวโมเดลรถ สวยๆ แบบนี้clean ๆแบบนี้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เน้นความสำคัญเป็นหลักลูกค้าเน้นใช้งานนะหลักๆ เลย จุดที่เสียเงินแต่งเพิ่มไปคือจุดที่ใช้งานทั้งหมดนะครับ กระจกมองหลังเป็นตัวตัดแสงออโต้นะครับ ตัวนี้เบิกของศูนย์ใส่ให้ใหม่นะครับ ราคาไม่แรงนะอยู่ 3,800 เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ เบิกศูนย์ใช้งานได้เลยตัดแสงออโต้ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษตัวพรมเข้ารูป 6D เนี่ยผมมีแถมให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ ตัวสวิตช์ปิดเปิดมีตัวฝาท้ายมีอยู่ที่ด้านในทั้งหมดนะ ตัวนี้เป็นเครื่องมาตรฐานยูโร 5 ด้วย ถ้าพี่ๆชอบโปรโมชั่นดีๆ ชอบรถการตกแต่งแบบนี้ ให้รับรถจบเลยทีเดียว เดี๋ยวที่เหลือการตกแต่งผมดูแลให้ทั้งหมดวันรับรถพี่มารับรถสวยๆ พร้อมชำระเงินได้เลยครับ ถ้าชอบแบบนี้นะครับโทรหาอิฐได้เลย 0939079070 นะ โปรโมชั่นดีๆ มีให้พี่ๆทุกคนอยู่แล้ว ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิฐด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามของผมนะครับ พิมพ์อิฐอีซูซุภาษาไทยได้ทุกช่องทางขึ้นทุกแพลตฟอร์มแน่นอน ยังไงฝากรถสวยๆ อีกหนึ่งคันไว้ในอ้อมใจลูกค้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ